มาเจาะ
เจ้าเหย
ลงตุ่ม
อ๋อลงโตมนี่นะ
ไม่รู้หรอก เจ๋งหมดแล้ว
เออ เจ้าต้องเจ้าตะกองกองกองตีนเรื่องตัวเลยเนาะ เดี๋ยวพามาชมอีกหนึ่งธุรกิจของป๋าชาติครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดีจานรง
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ มาดูปลาแล้วครับ
โอ้ มาดูปลามาดูปลา โอ้ธุรกิจพันล้านตัวนี้ เอาทำอะไรนั่น
เขาเรียกปลาครับ
ไอ้ยะ เขาเรียกกันแบบนี้เปล่า
แบบนี้เลยครับ
โอ้ สุดได้นี่ เอามาจริงป่ะนี่
มาจริงครับ
โอ้
อันนี้ให้อาหารเมื่อเช้าไปแล้วเลยมันไม่ค่อยมา
โอ้
แต่ก็ถือว่ามาเยอะอยู่
ปกตินี่จะถ้ายังไม่ได้ให้อาหารในคอนี่มาเต็มเลยใช่ไหมนี่
มาเต็มเลยครับ
ปลา ปลาดุกครับ ปลาชาติ ธุรกิจนี้น่าจะไปได้สวยครับลงกี่ตัวครับนี่
หนึ่งแสนตัวครับ
หนึ่งแสนตัวตุยไป
หมื่นห้าครับ สิ่งแวดล้อมครับไม่ดีน้ำใหม่ด้วย
<laughs> นี่ อ๋อ ลงไปแสน
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ แปดหมื่นห้า
โอ้แปดหมื่นห้าถ้าขายตัวละห้าบาทเอาไปคูณกันดูครับ ตัวละห้าบาทตัวละสิบบาท โอ้กำไรอื้อซ่าเลยครับป๋าชาติ รวยแน่ครับงานนี้ ระยะเวลาก็ไม่นานเนาะนรง
อยู่ประมาณสามถึงสี่เดือนครับ
สามถึงสี่เดือน นี่ตัวเท่านี้ก้อยเลยนี่
ใหญ่กว่านั้นครับ
ใหญ่กว่านั้นอีกบ่
<laughs> บางอันก็ ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกครับ
โอ้ใหญ่กว่านี้โป้แล้วบ่
ครับ
มองในน้ำเหมือนเล็กเนาะ
ต้องมานั่งดูดีๆครับ
อื
มันจะ
ม
คละกัน ปลามันป่วยมาด้วยเลย
โอ้มันเริ่มอยู่ตัวแล้วมั้งนี่เริ่มไม่ตายแล้วมั้ง
ไม่ตายแล้วครับ
เนาะ
ก็ตอนนี้ให้อาหารอยู่ประมาณสิบวัน
สิบ
เพิ่งให้สิบวัน
เพิ่งให้สิบวัน
แต่ปล่อยตั้งแต่วันที่หนึ่ง
อ๋อแล้วแล้วแล้วปกติเราปล่อยหัวอาหารหรือเอ้ยให้หัวอาหารหรือให้ไก่นี่ ให้ไก่บดยัง
ตอนยังครับตอนนี้คุณให้อาหารเม็ดอยู่
อืม ให้หัวอาหารเม็ดใช่ไหม
ครับ เขาบอกว่าให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
นี่
นิดนึง ก็เห็นป๋าชาติว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เนี้ย ก็น่าจะเริ่มให้ไก่
อ๋อ เดี๋ยวมาดูนะการเจริญเติบโตมันจะต่างกันเลยเนาะ
ครับ
ให้ไก่กับให้หัวอาหารเนี่ย เพราะว่าปลาดุกเนี่ยมันชอบของคาวอยู่แล้วครับ การลงลงทุนค่อนข้างสูงครับนี่มันต้องมีสแลมต้องมี ตะข่ายกันนกโอ้หลายอย่างครับแล้วก็เตรียมบ่อเตรียม ลงทุนก็ น่าจะหลายครับน่าจะหลายหมื่นหลายแสนอยู่ ตัวละเป็นลูกปลามานี่เขาซื้อกัน
ตัว ไซส์สองสาม หกสิบห้าตังค์ครับ
หกสิบห้าตังค์ หกสิบห้าตังค์สองตัวบาทบ่
ประมาณนั้น
ใช่ไหม
ใช่ บาทบาทนิดๆ
บาทนิดๆอันนี้จะไม่ค่อยเก่งเรื่องเรื่องเลขนะ
ก็แกปล่อยแสนแสนตัว
อืม
มันหมดไปประมาณหกหมื่น
อ๋อแสนตัวประมาณหกหมื่น
ครับ
หกหมื่นเจ็ดหมื่นตีไปเลยครับเจ็ดแปดหมื่นนู่นแหละเนาะ
ครับผม
ลงทุนเนาะ
เฉพาะลูกปลานะครับ ยังไม่รวมอย่างอื่นนะ
อืม ใช่ไหม
อาหารตอนนี้ก็หมดไปประมาณยี่สิบกระสอบแล้ว
โว้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะหมูหรือจานะป๋าชาติ กับธุรกิจใหม่ของแกครับ แต่ก็ภาวนาให้ให้ได้กำไรครับให้ได้กำไร เพราะว่า เป็นมือใหม่ครับ ยังไม่ ชำนาญการเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ผ่านพ้น ชุดนี้ไปก็จะเป็นปรมาจารย์แล้วตอนนี้ จะเลี้ยงแบบมาตรฐานแล้วเพราะว่ามันจะมีอีกบ่อหนึ่งอยู่ข้างหลังครับ นี่เยอะมาก มันมันแน่นไหมหรือมันพอดี
ไม่แน่นหรอกครับเขาบอกว่าถ้าท่านแน่นกว่านี้ก็เพิ่มน้ำไป
พอดีบ่อ ไหม
แต่ตอนนี้น้ำเกือบสองเมตรแล้วนะครับ
อ๋อ นี่นะ
ครับผม มุมนั้นน่ะจะลึกมากเลย
นี่คนนี้นี่จะเก่งเลยอนาคตนี่ เพราะว่าอยู่อยู่กับปลาตลอดเลยครับนี่จะมีวิชาติดตัวแน่นอนจันรง ออกจากป่าชาติไปนี่ไปสามารถเลี้ยงเองได้เลยนะนี่เนาะ
<coughs> ถ้ามีทุนนะครับ
เพราะว่า เออฮะ
<laughs> ถ้ามีทุน
ถ้ามีทุนใช่ไหม ไม่เราก็ต้องอย่าอย่าเยอะเหมือนป๋าไงแบบลองดูเล็กๆก่อนเนาะ
เขาก็ไม่มาซื้อเราอีกเลยครับเพราะว่า
ใช่ไหม
เขาเอาทีมีแต่ห้าตันหกตันเจ็ดตันเนี่ย
ไม่ เราก็สมมติว่าป๋าแกได้กำไรเนาะป๋าแก อ่าป๋าแกจับตอนไหนเราก็ทำแล้วเราก็มาแปะเอฟแกนะ
อ๋อ
คือเวลาแกได้กี่ตันเราก็มาเราได้ตันเดียวเราก็มาฝากเอาป๋าขายให้ผมด้วย ใช่ไหม ต้องไปกับแกกันดูก่อนดูเชิงก่อน เพราะว่า ถ้ามีตลาดรองรับนี่
ดีครับ
ดีมัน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 ไม่ต้องพะวงเรื่องว่าจะไปขายที่ไหนไง
ใช่ครับ
อืม เนี่ยมองเห็นไหมครับปลาครับนี่ เต็มบ่อเลยครับกล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดนะ
แต่พี่มาเร็วกว่านี้อีกสัก ครึ่งชั่วโมงนี้ได้เห็นตอนหวานเลย
โอ้ เพราะว่าจะลำบาก เรื่องหลานครับช่วงนี้ไปไหนไม่ได้เลยโอ้ยลำบากมากครับเลี้ยงหลาน สองคนกับกับกับย่ากับปู่กับย่าครับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปไหนเลยครับ นี่ฝนก็จะมาแล้ว ได้ข่าวว่าวันที่มาปล่อยนี่ น้ำมันฝนมันตกทั้งคืนเนาะเราลงเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้มัน
น้ำน้ำมันเป็นกรด
น้ำมันขุ่นบ่ มันกรด
ครับ
ปลามันปรับสภาพไม่ทัน
วานวานเกลือหมดไปประมาณสองกระสอบครับ
นี่นะ
ครับ
ไอ้ไอ้เกลือ
เกลือเกลือเม็ดอ่ะ
โอ้เกลือเกลือสินเทาเกลือเม็ด เกลือที่ซื้อมาจากโซนนู้นเนาะ
ครับ
เขาจะขายเป็นถุงเลย
ใช่พี่
ถุงปุ๋ยอะ
ซื้อมาหวานหมดสองแล้วก็
จากโซนทางไปร้อยเอ็ด
ปรับสภาพน้ำให้ออกซิเจน
อันนี้เค็มไหมน้ำเค็มไหมได้ชิมหรือเปล่าไหม
<laughs> ยังไม่ชิมเลยครับ
<laughs> เอาโอเคครับ เดี๋ยว ตอนอ่าจะจับหรือว่าตอนที่มันโตกว่านี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำกันอีกทีครับ ก็ภาวนาให้
ตอนให้ไก่ มามาถ่ายตอนให้
เออตอนให้ไก่เดี๋ยวจะมาถ่ายครับ ภาวนาให้ป๋าชาติอ่าได้กำไรเยอะๆครับ ให้ประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ